คุณน่ะอยากจะตัวคุณก็ได้หรือตัวเขาก็ได้นะคะแปดถ้วยจะถอยออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะ อ่ะอยากจะถอยออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วเพราะว่ามันไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็เห็นไหม Seven of Swords มีการทำอะไรลับหลังกันด้วยนะคะน่าจะมีหนึ่งคนละที่มีความลับปกปิดซ่อนเร้นพูดไม่หมดพูดความจริงไม่ ไม่ได้ไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์นี้นะคะมีการหักหลังกันเกิดขึ้นนะ Seven of Swords นะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อืม เด่นเด่นธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุไฟธาตุดิน ราศีเมษธาตุไฟ แล้วก็ธาตุน้ำราศีมีนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแนวโน้มเป็นยังไงต่อไป หันหลังให้กันแล้วเป็นยังไง Seven of Pentacles นะคะ Tower เห็นไหมจบกันแบบปุบปับฉับพลัน อืม แต่มีหนึ่งคนในที่นี้ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวเขาแต่เรื่องราวมันต้องจบ ไปก่อนนะคะ The Tower เป็นเรื่องช็อกช็อกคุณเหมือนกันถ้าเป็นฝ่ายเขาที่เดินออกจากความสัมพันธ์ก็คุณก็ช็อกกับความสัมพันธ์นี้กับเหตุการณ์นี้นะคะ คุณก็อาจจะงงงว่า หันหลังให้ไปทำไมอยู่ๆดีๆก็เงียบหายไปไม่พูดไม่คุย Six of Cups อาจจะเป็นคนเก่านะที่วนเวียนกลับมาหาคุณแล้วก็ ไปไปกับกลับไปไปกับกลับกับคุณอยู่นั่นแหละนะ Six of Cups มีความแตกต่างกันนะคะในด้านอายุวัย เชื้อชาติศาสนาแล้วก็ความคิดทัศนคติอะไรต่างๆมีความแตกต่างกันเยอะนะคะ คุณกับเขา Three of Swords นะ มีความผิดหวังเสียใจอกหัก ถูกแทงข้างหลังนะคะรักสามเศร้าเราสามคน อืมอันนี้คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ แนวโน้มเป็นยังไงคะอีกสองใบ ธาตุไฟ ธาตุไฟ Three of Pentacles Three of Wands โอเคเขาถอยไป ทำหน้าที่ของเขานะคะ เขาอาจจะอยู่คุณอาจจะพบเจอเขาเนี่ยผ่าน การทำงานนะคะเนี่ยเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ตอนนี้ก็ได้แต่แอบมองคุณอยู่ไกลๆนะคะเข้ามาไม่ได้เพราะว่าเรื่องราวของคุณกับเขามันจบกันไปแล้วแบบกระทันหันปุ๊บปั๊บฉับพลัน Three of Wands มีหนึ่งหนึ่งคนในที่นี้ก็รอคอยนะ ก็รอคอยว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ อืม ยังมีความคิดถึงอยู่ตรงนั้นนะคะ ยังมีความคิดถึงอยู่ตรงนั้น เก้าถ้วยนะคะ แต่ก็เป็นไปได้ว่าทั้งคิดถึงแล้วก็ทั้งที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆนะคะ อืม คุยหลายคนคบหลายคนนะคะ ดีลหลายคนแม้กระทั่งว่าตัวเองอาจจะ อืม อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ก็ยังสามารถไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นได้ เขาก็เลยให้ให้ความสัมพันธ์คุณแบบไม่ชัดเจนไง มีคอมมิชเมนต์ไม่ได้ นี่อาจจะเป็นคนกลายเป็นอดีตของคุณไปแล้วล่ะ Six of Cups นะ เป็น energy ของคนเก่าที่คุณอาจจะยัง ยังแบบเหมือนติดค้างคาใจกันอยู่นะคะ ยังไม่เคลียร์ว่า เอ้ย สรุปแล้วมันอยู่ๆมันก็แบบไม่พูดไม่คุยมันหายไปนะคะ อืม แต่ที่แน่ๆที่คุณรู้ก็คือคุณน่าจะดูเขาออกว่าเขาน่าจะเป็นคนเจ้าชู้อะนะธาตุไฟ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแบบแบบ แบบกระทันหันนะคะปรับ มาดูคนมีคู่บ้างธาตุไฟเป็นไง มีระยะทางเข้ามาเชียว คนมีคู่เหมือนมีประเด็นมีปัญหากันนะ แต่ยังรักกันดีนะคะ Two of Swords เอ้ย Two of Cups Six of Swords ยังอยากไปต่อเก็บกอดความสัมพันธ์นี้ คนมีคู่ก็ประคับประคองความสัมพันธ์อยู่นะช่วงนี้นะคะ อ่านะ เนี่ย ต่อให้คุณจะมีปัญหากัน คุณก็ยังจะแบกกันไปในความรักความสัมพันธ์ เพราะว่ามันยังรักกันนะคะ ยังไงก็เป็นครอบครัวมันก็ต้องมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรเป็นเรื่องธรรมดา แต่มันก็ค่อนข้างที่จะมีบางครั้งก็ถึงกับไม่พูดไม่จากันเลยทีเดียว แปดดาบนะ อืม อืม Ten of Swords นะคะ คำพูดของคุณน่ะเวลาทะเลาะกันอาจจะรุนแรงนะคะ อืม